สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตนะครับ ไผ่ตงหม้อนะครับเพาะจากเมล็ดนะครับ นะครับ ฝากเทวดาไว้นะครับ เอาแค่นี้ก็พอใจแล้วครับ ลำตรงลำสวยนะครับ อยู่ในแปลงของเราเองนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ ก็ เขาสร้างระบบรากของเขามาใช้เวลา หลายปีทีเดียวนะครับ ประมาณ 4 ปีนะครับ แล้วเพิ่งมา ระเบิดกอตัดไอแต่งออกไปเมื่อประมาณช่วงมกราคมปี 68 เมื่อกี้นะครับ เลยได้เป็นลักษณะนี้มานะครับ ค่อนข้างพอใจนะครับสำหรับเจ้าของนะครับ ใช้คำว่าหวงเลยก็ได้นะครับกอนี้